สวัสดีจ้าพบกันนะจ๊ะกับช่องของเต้ยไตรญาเปิดดวง คุณมีสัมผัสที่หกไหม และสัมผัสที่หกของคุณ แม่นยำประมาณไหนนะ เรามาดูกันสิว่าคุณมีสัมผัสที่หกไหม และสัมผัสที่หกของคุณเนี่ยแม่นยำประมาณไหนนะจ๊ะ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะ เป็นสิทธิส่วนบุคคลใช้วิจารณญาณในการรับชมและการรับฟังนะจ๊ะ การอ่านไพ่วันนี้เป็นการอ่านพลังงานโดยรวมนะจ๊ะ มันไม่สามารถตรงกับใครได้ร้อยเปอร์เซ็นต์เป๊ะเต็มเลยนะ ดูเป็นแบบเพื่อเป็นแนวทางดูเพื่อความบันเทิงเนาะ ดูเพื่อความเพลิดเพลินนะจ๊ะ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กด Super Thanks เป็นกำลังใจให้กันด้วย บอกเลยนะ เป็นค่าครูเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะจ๊ะ คุณมีสัมผัสที่หกไหม และสัมผัสที่หกของคุณเนี่ยแม่นยำประมาณไหน เรามาดูกันซิว่าคุณเนี่ยมีสัมผัสที่หกไหม และสัมผัสที่หกของคุณแม่นยำประมาณไหน โอ้โห หนึ่ง อัศวินเหรียญ คุณมีความมั่นคงอ่ะ คุณเป็นคนที่ละเอียดด้วยนะ บอกเลย อืม ห้าไม้ ชีวิตต้องต่อสู้ ชีวิตต้องแข่งขัน ชีวิตต้องโดนทดสอบตลอดเลยเขาบอกว่าคนที่เป็นพวกชาวแสง คนที่เป็น star seed หรือคนที่มีของอะ <laughs> มันชอบมีบททดสอบแห่งฟ้า มันมันชอบมีบททดสอบจักรวาล มันชอบมีบททดสอบชีวิต ชีวิตมันชอบมีปัญหา ชีวิตมันชอบแบบต้องมีเรื่องให้แก้ไขอยู่ตลอดอะไรประมาณเนี้ยเนาะ คุณมีสัมผัสที่หกไหม และสัมผัสที่หกของคุณเนี่ยแม่นยำประมาณไหน โอ้โห อ่ะ ไพ่เนี่ยเป็นไพ่บอกว่า ถามว่าคุณมีสัมผัสที่หกไหม และสัมผัสที่หกของคุณเนี่ยแม่นยำประมาณไหน มี มี รางสังหรณ์แม่นยำ The High Priestess เทพีพระจันทร์ คุณเป็นคนมีเวทมนต์ติดตัวมา คุณเป็นคนเรียนรู้อะไรได้รวดเร็วเก่งด้วย เนาะ แต่คุณเป็นคนแบบ ส่วนมากแล้วนะ คุณเป็นคนแบบนึกจะเงียบก็เงียบ นึกจะขรึมก็ขรึม นึกที่จะแบบ โวยก็โวยอะไรประมาณเนี้ยเนาะ The High Priestess สองอารมณ์ สองบุคลิก อืม นะ คุณมีสัมผัสที่หกเนาะ บางคนมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองด้วยเนาะ บางคนก็ใช้ในการแบบฝึกแรงดึงดูดอะ กำลังศึกษาแรงดึงดูดอยู่เนาะ บางคนก็อยู่ในช่วงที่เหมือนกับว่ามันมีแบบมันมันมาอยู่แล้วอะ มันติดตัวคุณมาอยู่แล้วอะ แต่ชีวิตที่ผ่านมาของคุณเนี่ย มันต้องต่อสู้ต้องแข่งขัน ต้องมีเรื่องราวให้แก้ไขตลอดเลยอะเนาะ มีเหตุการณ์ที่ต้องสู้รบปรบมือการงานเปลี่ยนงานมาหลายงาน อืม เปลี่ยนงานมาหลายงานเนาะ ชีวิตมันเหนื่อยเนาะห้าไม้อะ เนาะบริวารบุคคลการงานความขัดแย้ง ปัญหาที่ต้องแก้ไขเออประมาณเนี้ยเนาะ คือเหมือนกับว่าบางคนนะ เหมือนกับว่าคือตัวของคุณนะถามว่าคุณมีจิตใจที่หนักแน่นนะหนักแน่นและมั่นคงด้วยเนาะคุณพยายามสู้มาตลอดอะเนาะ กับชีวิตของคุณที่ต้องต่อสู้ตลอดอะไรอย่างเนี้ยเนาะแต่ถามว่าตรงเนี้ยมันเหมือนว่า มันเหมือนที่เต้ยพูดอะถ้าพวกพวกที่เขาเป็นแบบ starseed พวกชาวแสงหรือพวกที่เขามีของมีอะไรอยู่ในตัวส่วนมากจะเจอแบบนี้ก่อนนะกว่าจะสุขสบายกว่าจะได้ดีมีโชคอะเออมันจะเจอแบบเหตุการณ์แบบนี้ก่อนนะเห็นไหม คุณไม่ชอบอยู่นิ่งอะคุณชอบลงมือทำอะคุณไม่ใช่คนขี้เกียจอะคุณเป็นคนขยันอืม เห็นไหมคุณมีจริงๆด้วย นะสัมผัสที่หกคุณดีคุณเป็นแบบคุณชอบอะชอบให้ชอบช่วยเหลือชอบแบบชอบดูแลคนอื่นอะชอบปกครองคนอื่นอะเนาะ ความเป็นผู้นำคุณมันสูงอืมประมาณนี้เลยอะ ถ้าถามว่าสัมผัสที่หกคุณแม่นไหมแม่นแม่นแต่คุณน่ะชอบกังวล คุณชอบเหมือนกับว่าสมมตินะไม่แน่ใจอ่ะเออประมาณเนี้ยเหมือนกับว่าฉันมีความรู้สึกว่าเนี่ยสมมตินะฉันมีความรู้สึกว่าเนี่ยมันจะเกิดอะไรเกิดเกิดเหตุการณ์แบบเนี้ยฉันมีความรู้สึกว่ามันจะแบบประมาณเนี้ยแต่คุณน่ะมีความแบบไม่มั่นใจไม่แน่ใจเลยไม่กล้าจะบอกใครอะไรประมาณเนี้ยเออเนี่ยเนี่ยคือมันเกิดตรงเนี้ยอืมเหมือนกับว่า คุณรู้อะรู้ว่า คนเนี้ย จะเป็นแบบเนี้ยคนเนี้ยจะเป็นอันเนี้ยเป็นอันเนี้ยคนนี้สมมติคนนี้คนนี้จะป่วยอะไรอย่างเงี้ยแต่คุณน่ะไม่กล้าจะบอกเขาเหมือนว่าคุณกลัวเขาว่าหรือว่าคุณกลัวแบบ คุณคิดไปเองอะไรประมาณนี้คือคุณไม่แน่ใจตัวเองอะเออนะหรืออีกอย่างหนึ่งอะคุณอาจจะกังวลรู้สึกว่ากลัวคนที่คุณไปบอกเขาแล้วเขาไม่เชื่อแล้วเขาแบบว่าเออประมาณเนี้ยเนี่ยคุณคุณเป็นแบบนี้เออนะแต่ถ้าถามว่า Sixth Sense คุณมันโอเคไหมโอเคนะนะ The Empress ขึ้นมาเลยนะแล้วคุณมีของดีมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ด้วยเนาะพระแม่เออเนาะ พระแม่ คือคือถ้าถามว่า คือ Sixth Sense คุณมายามค่ำคืนด้วยยิ่งยิ่งกลางคืน The Moon เห็นไหม The The Moon คือความ คือความแบบความแบบ ค่ำๆมืดๆดึกๆอ่ะเออ Sixth Sense คุณจะแม่น Sixth Sense คุณจะมาลางสังหรณ์คุณจะดี The High Priestess เห็นไหม คุณไม่แน่ใจ กับ Sixth Sense ตัวเองเลยไม่กล้าบอกใครอะไรประมาณเนี้ยเออเนาะ อ่ะลางสังหรณ์คุณเนี่ย Sixth Sense ของคุณเนี่ยเนาะ สัมผัสที่หกของคุณเนี่ย คุณมีไหมแล้วก็แม่นยำประมาณไหนโอ้โหมีอยู่แล้ว และอีกอย่างหนึ่งของดีของคุณเนี่ยติดตัวมา อยู่ทั้งที่ตัวคุณแล้วก็อยู่ทั้งในบ้านของคุณเลยเนาะ Sixth sense ของคุณลางสังหรณ์ของคุณเนี่ยสัมผัสที่หกของคุณเนี่ยแม่นยำอยู่นะแม่นยำอยู่นะเห็นไหม คือบางคนเนี่ยอยู่ในช่วงที่ กำลังฝึก กำลังฝึกการใช้สมาธิกำลังกำลังฝึกการควบคุมพลังจิตกำลังฝึก การกำหนดแรงดึงดูดกำลังฝึก ทำสมาธิจิต กำลังฝึกสงบจิตสงบใจเพื่อให้เกิดพลังตรงเนี้ยและอีกอย่างหนึ่งเต้ยบอกเลยเห็นไหมไพ่เขาขึ้นเลยในยามค่ำคืนในยามที่คุณนอนหลับสนิทแต่คุณอาจจะฝันอะไรแปลกๆฝันเห็นของเก่าฝันเห็นเรื่องโบราณฝันเห็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ฝันเห็นของสูงอืมแล้วถามว่าเวลานอนเวลาคุณฝันนะฝันแบบฝันจริงๆนะไม่ใช่อารมณ์ที่ไม่ใช่อารมณ์ที่ประมาณว่าคุณคิดก่อนนอนแล้วมันเก็บไปฝันไม่ใช่แบบนั้นนะอันนั้นจะไม่แม่นแต่ถ้าเป็นอารมณ์ที่คุณฝันโดยที่ไม่ได้คิดก่อนนอนแล้วไม่ได้เก็บไปฝันนะคือมันฝันเองอะแม่นมากบอกเลยคนที่ผ่านมาพบคลิปเนี่ยคุณจะฝันแม่นมากฝันแม่นมากเลยนะ บอกได้เลยอะสัมผัสที่หกของคุณเนี่ยมีไหมแม่นยำประมาณไหน เนี่ยคุณกังวลคุณไม่มั่นใจตัวเอง คุณกลัวด้วยบางคนกลัวนะบางคนเหมือนว่ารู้รู้ว่าคนเนี้ยจะเป็นอยู่แบบนี้รู้ว่ามันจะเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นแต่กลัวกลัวแล้วไม่ยอมรับตัวเองว่ารู้อะไรประมาณเนี้ยเออนะมีมีคนแบบนี้มีไหมมีเต้ยเคยเจอคือฉันไม่ชอบแบบนี้ไม่ชอบอารมณ์แบบนี้ฉันไม่อยากรู้ไม่อยากเห็นฉันกลัวนี่นี่คุณคุณเป็นแบบนี้เลย นะบางคนเป็นแบบนี้เออบางคนเป็นแบบนี้อะสัมผัสที่หกคุณมีไหมแล้วคุณแม่นไหมโอ้โหแม่น คือคำพูดของคุณน่ะมันมีมนต์ บอกเลยคุณเนี่ยพูดได้พูดแล้วคนเชื่อพูดแล้วคนแบบ ชอบฟังอ่ะ เออคือคำพูดของคุณมันมีมนต์อ่ะเชื่อไหมมีมนต์สะกดเลยคุณพูดคุณเล่าคุณเจรจาคุณแบบคนเชื่อสะกดจิตคนได้ในคำพูดของคุณอ่ะเออเด่นอ่ะเด่นมากเออบอกเลยนะสัมผัสที่หกของคุณเนี่ยมันบวกกันด้วยนะสัมผัสที่หกของคุณนะมันบวกกับว่าสัมผัสของคุณเองแล้วก็บวกกับของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณนับถือด้วยหรือเปล่าเนี่ยเขาช่วยด้วยนะตรงเนี้ยมันก็เลยแบบเกิดขึ้นด้วยนะประมาณนี้เลยนะเห็นไหม strength อะ sense อะคน sense แรงอยู่แล้วอะคุณ sense แรงอยู่แล้วอะสัมผัสที่หกอะคุณมีแล้วก็แม่นโอเคระดับหนึ่งเลย อ่ะ จะติดแน่นอน แน่นอน แน่นอน บอกเลยมันอยู่ที่ว่า มันอยู่ที่ว่าหนึ่ง การควบคุม บางคนน่ะ ประมาณว่าไม่ยอมรับ ไม่ยอมรับว่าตัวเองเนี่ย มีสัมผัสที่หก ไม่ยอมรับว่าตัวเองมี sixth sense พยายามควบคุมเอาไว้ไม่แบบ ไม่ไม่ไม่ให้รู้ ไม่อยากรู้ ไม่อยากเห็น ไม่อยาก ไม่อยากเป็นแบบนี้อะไรอย่างเงี้ย เห็นไหมกังวลกลัว แต่ที่จริงอ่ะมันหนีไม่ได้ เห็นไหม Justice มาคือคือคือเหมือนกับว่า เนี่ยคุณคุณถูกกำหนดมาแล้ว ว่าคุณต้องเป็นชาวแสง คุณถูกกำหนดมาแล้ว คุณจะต้องเป็น starseed คุณถูกกำหนดมาแล้วว่าคุณจะต้องแบบเป็นแบบนี้มีแบบนี้นี่มันเกิดขึ้นตรงนี้จริงนะ บางคนกลัวบางคนไม่ยอมรับกับสิ่งที่ อาจเกิดขึ้นกับสิ่งที่เป็นเออนะ ถ้าถามว่าสัมผัสที่ หก คุณดีไหมดี แล้วก็เหมือนที่เต้ยพูดเลยเห็นไหมคุณสามารถควบคุมพูดให้โน้มน้าวจิตใจคนได้พูดให้คนเชื่อได้ พูดให้เหมือนกับว่า คนเคารพนับถือคุณได้อะ <laughs> คุณพูดได้จริง ๆ นะ Strength เนี่ยโหเก่งมากเลย เห็นไหมคุณมีเครื่องหมาย infinity ด้วยเป็นแบบคนเก่งอะ อืม คือเนี่ยมันจะต้องเจอประมาณนี้มาก่อนแล้วมันก็คือมันดีเลยนะ Justice อะ เห็นไหมคุณเป็นคนรักความยุติธรรม คุณเป็นคนชอบความชัดเจน คุณเป็นคนตรงไปตรงมา คุณเป็นคนไม่โกหกอะ ไม่ปิ้นป้อนอะเออนะคุณเป็นคนแบบ ประมาณนี้เลย ชอบความถูกต้อง อืม แล้วมันก็เลยเกิดตรงนี้เกิดขึ้นเนี่ย แต่คุณอะเหมือนกับว่า พยายาม ต่อสู้กับอารมณ์อาการต่อสู้กับ sixth sense ตัวเอง <laughs> บางคนเป็นแบบนั้นนะ อันนี้เป็นบางคนนะ อันนี้เป็นบางคนบางคนเป็นแบบนั้นนะพยายามแบบไม่เอาฉันไม่ชอบฉันไม่อยากรู้อะไรอย่างเนี้ย แต่คือมันมีมันก็ต้องแบบเกิดขึ้นรู้ คือตรงเนี้ยมันเกิดขึ้นได้อ่ะอยู่ที่การควบคุมด้วยอ่าคุณสามารถควบคุมมันได้ด้วยนะ มันอยู่ที่การควบคุมของคุณด้วยอ่าประมาณนี้นะ โอเคนะ นี่คือคือตรงเนี้ยคืออยู่ดีก็อยากจะทำคลิปเรื่องนี้ขึ้นมาอ่ะโอเคนะ ประมาณนี้นะ สุขสมหวังนะจ๊ะโชคดีทุกคนนะจ๊ะ สวัสดีจ้า